พากันมาชมบ้านสวนผลไม้เนื้อที่สามไร่ นะครับ มีเงาะโรงเรียนไว้กินหนึ่งต้น ดูสิครับทุเรียนดกเต็มต้นเลยครับ บรรยากาศบ้านสวนดีครับ ร่มรื่น ดูฮะ มีมังคุดเนี่ยครับ ไว้กินเนี่ยประมาณ สิบสี่ สิบห้า ต้นนะฮะ ทุเรียนร้อยต้นนะครับ สายพันธุ์หมอนทอง ทุเรียนดกเต็มต้นแบบนี้นะฮะ ซื้อไปแล้วก็ได้กินได้ขายกันด้วยนะครับ นั่น บนพื้นที่ดินที่เป็นโฉนดนะครับ ทุกคนครับ ของตำบลท่าหลวง อำเภอมะขามจันทบุรีครับ โฉนดคุดแดงโฉนดนสสี่จครับ เนี่ยนะฮะ มีตัวบ้านมีอะไรด้วยนะฮะ สามไร่นี่นะฮะ ทุเรียนร้อยต้น มังคุดสิบสี่ต้น มีบ้านพักอยู่หนึ่งหลังนะฮะ ไฟฟ้าเข้าถึง สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะฮะ ใจกลางชุมชน วันนี้เราขายยกแปลงเนี่ย ขายทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เจ็ดล้านบาท ราคานั้นยังสามารถพูดคุยต่อรองได้ครับ ถ้าทุกคนสนใจครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดิน ชานั่น